การปราบพนันออนไลน์ การต่อสู้ที่ยังไม่สิ้นสุด ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าการพนันออนไลน์ก็กลายเป็นปัญหาที่ยากแก้ไขทั้งทำให้เกิดปัญหาทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง แต่คราวนี้กระทรวงยุติธรรมร่วมมือกับตำรวจไซเบอร์ทำการปราบเครือข่ายพนันออนไลน์และบัญชีม้า 6 เว็บไซต์ที่มีเงินหมุนเวียนรวมกันกว่า 17,200 ล้านบาทต่อปี และยังโยงสินบน 40 ล้านบาทของนายชัยชนกด้วยแต่คำถามที่น่าสนใจคือการปราบพนันออนไลน์ครั้งนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาพนันออนไลน์ได้จริงหรือไม่ การปฏิบัติการครั้งใหญ่ ในวันที่ 17 ตุลาคมที่กระทรวงยุติธรรมพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมร่วมกับนายพัชระอนันตศิลป์ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและผู้แทนจากหลายหน่วยงานรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ประกาศผลการปฏิบัติการทลายเครือข่ายพนันออนไลน์และบัญชีม้า 6 เว็บไซต์ที่มีเงินหมุนเวียนรวมกันกว่า 17,200 ล้านบาทต่อปีนอกจากนี้ยังโยงสินบน 40 ล้านบาทของนายชัยชนกด้วยซึ่งเป็นการปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อเครือข่ายพนันออนไลน์อย่างมาก รายละเอียดการจับกุม ในการปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่ DSI ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์จับกุมเครือข่ายเว็บพนัน 2 เว็บไซต์ที่มีเงินหมุนเวียนกว่า 2,000 ล้านบาทและจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ 3 รายส่วนกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอท.จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับรวมทั้งสิ้น 49 รายที่มีเงินหมุนเวียนกว่า 15,200 ล้านบาทต่อปี โดยแบ่งเป็นเครือข่ายหลายแห่งทั้งเครือข่ายเว็บพนันขายหวยออนไลน์และกดเงินบัญชีม้า คำถามที่น่าสนใจ แต่คำถามที่น่าสนใจคือการปราบพนันออนไลน์ครั้งนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาพนันออนไลน์ได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการแก้ไขอาการเท่านั้น การที่มีเครือข่ายพนันออนไลน์ที่มีเงินหมุนเวียนมากถึงกว่า 17,200 ล้านบาทต่อปีแสดงให้เห็นว่าพนันออนไลน์ยังคงเป็นปัญหาที่ยากแก้ไขและอาจจะต้องมีการแก้ไขระบบกฎหมายและการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อเสนอแนะ หนึ่งในวิธีที่อาจจะช่วยแก้ไขปัญหาพนันออนไลน์ได้คือการเพิ่มการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงการเพิ่มการตรวจสอบและการบริหารจัดการเว็บไซต์พนันออนไลน์อย่างเข้มงวดอีกทั้งการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับอันตรายของการพนันออนไลน์และการสนับสนุนให้มีกิจกรรมทางสังคมที่เป็นเลิศให้กับเยาวชนและผู้ใหญ่อายุ สรุป การปราบพนันออนไลน์ครั้งนี้เป็นการปฏิบัติการที่สำคัญแต่ยังไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาพนันออนไลน์ได้อย่างสิ้นเชิงจำเป็นต้องมีการแก้ไขระบบกฎหมายและการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆและการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับอันตรายของการพนันออนไลน์ถึงแม้ว่าการปราบพนันออนไลน์ครั้งนี้จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาพนันออนไลน์ได้ทันทีแต่ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญสู่การแก้ไขปัญหาพนันออนไลน์ในอนาคต